Rage on that beat, going crazy.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Nondiy ครับ วันนี้นะครับสำหรับใครที่มี UPS นะครับ ใช้ไปแล้วเกิดใช้ไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ หรือว่าใครที่ ไปเก็บมาของเก่าหรือว่าอะไรก็ ลองมาดูนะครับ ว่ามันจะมีประโยชน์อย่างไร สำหรับ UPS ตัวนี้นะครับ ก็ ใช้ไปก็ใช้ไม่ได้ครับ เพราะ ตัวนี้มันมีแบตนะครับ ข้างในแล้วแบตเตอรี่ก็มีค่าเสื่อมอยู่แล้วใช้ไปนะครับ ก็ ถ้า ใครที่ไม่รู้ก็เนี่ยนะครับ ก็จะคิดว่าไอตัว UPS ตัวเนี้ยจะเสียนะครับ แต่แท้จริงแล้วนะครับ มันไม่ได้เสียเลยนะครับ แค่แบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ เนี่ยผมวัดไฟไปนะครับ นี่นะครับ โอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนสัญญาณผิด นี่ครับ12 โวลต์นะครับ12 โวลต์เต็มนะครับ แต่พอเรา ทำการช็อตดูนะครับ นี่นะ ไม่มีครับ ไม่มีประจุคือแบตมันเสื่อมแล้ว ก็ ถ้า ใครที่แบบว่าอยากเปลี่ยนหรือว่าใช้ต่อนะครับ ก็ไปซื้อมาครับ มาเปลี่ยนได้เลยก็สเปคก็ตามเดิมนะครับ นี่ครับ 12 โวลต์ 7 แอมป์นะครับ 20 HP นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มาถึงก็เปลี่ยน ใส่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เสียบตามขั้ว บวกขั้วลบ แล้วก็ใช้ได้นะครับ แต่ สำหรับใครที่ไม่อยากใช้แล้ว เดี๋ยวเรามา เอามาทำเป็น อินเวอร์เตอร์นะครับ พกพา ติดรถไปนะครับ ไปที่ไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ นะครับ มาใช้ไฟนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า จะมีหลักการยังไงบ้างนะครับ ก็เอาแบตออกเลยครับอันดับแรก แล้วจากนั้นก็นี่นะครับ สายตัวนี้ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตจำลองนะครับ เพราะไม่มีแบตเตอรี่จะเอา super capa นะครับ เป็นแบตเตอรี่แทนนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับไปต่อกับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับ ไฟเข้ามานะครับ แล้วจากนั้นมันก็จะแปลงนะครับ เป็นไฟ AC นะครับ ออกมาทางตรงนี้นะครับ ให้เราสามารถใช้อุปกรณ์ที่เป็นไฟ AC 220 นะครับ ได้ประมาณ 4 ช่องนะครับ ก็ อันนี้ผมต่อดูผ่านตัวนี้ ไม่รู้ว่าโหลดที่ใช้ไปมันจะรองรับประมาณไหนนะครับ แต่ที่เขียนบอกก็ประมาณ 800 VA 480 วัตต์นะครับ 3.83 แอมป์นะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟ Input 220 ความถี่ 50 เฮิรตซ์แล้วก็ Output ออก 220 นะครับ เดี๋ยวเรามาวัดดูด้วยนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาต test เลยนะครับ ก็ เปิด อันนี้ก็ทดสอบแทนแบตเตอรี่แทนนะครับ ก็คีบตามขั้วเลยนะครับ นี่ครับขั้วบวก แต่แนะนำนะครับ ก็แพ็คนะครับ ปิดคืนแล้วก็ต่อสายออกมาให้ยาวนะครับ จะได้อันนี้เป็นการทดลองให้ดูนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะมันเป็นไฟ 220 มันอาจจะช็อตได้นะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดไฟนะครับ นี่นะครับ 223 นะครับ อ๋อ ประมาณ 226 นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ใช้อันนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่นะครับ งานแบตเตอรี่นะครับ ว่ามันจะชาร์จได้ไหมครับ เครื่องทำงานแล้วนะครับ ชาร์จได้นะครับ แบตเตอรี่เต็ม เดี๋ยว repair ได้ นี่นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวเรามาทดสอบชาร์จมือถือนะครับ นี่ ก็พกไปนะครับ ทำปิดแพ็กเกจดีๆ แล้วก็พกติดรถไว้สำหรับไป ที่ไหนฉุกเฉินหรือว่าอยากใช้ไฟแล้วก็เอาตัวเนี้ยมาใช้ได้เลยสบายนะครับ อันนี้อะแดปเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะชาร์จ iPad นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ชาร์จได้แล้วก็ขึ้นเทอร์โบชาร์จด้วยนะครับ นี่ชาร์จได้ครับ อ้าวร้องแล้ว อ๋อ ที่มันร้องก็เพราะไอตัว ผมลืมเปิดตู้ชาร์จหรือเปล่า อันนี้ผมเปิดตู้ชาร์จแล้วก็เงียบ ไฟน่าจะแรงขึ้นละ เมื่อกี้ลืมเปิด โอ้โห super capa เรายัง ทำงานได้ดีครับ นี่นะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็ดู มาดูนี่228นะครับ นี่ครับ ก็เอาไปคีบกับแบตรถหรือว่าแบตอย่างอื่นก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่อยากซ่อมก็ซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนใหม่ก็สามารถใช้ได้อย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เพราะทุกสิ่งมันไม่ได้เสียอย่างที่คิด เราเอาเข้าร้านร้านเขาก็ อย่างว่าก็ตามนั้นนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปทดสอบเล่นดูนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ